ต่อไปนี้ จะได้เทศนาธรรม สติปัฏฐานสังยุต สังยุตตนิกาย ผูกที่สิบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาญังกายโยกายาโนสาปัสสนาติปภิกขเวโอนโจอานาโนโสเตสุธัมเมโสต จากโกอาอุตตติตาติอุทาปาติติสัทธโวฟังลาสปุริสตังลาย กามิตนว่าอาญังการายุมะอนุปานาติดังนี้พระธรรมเทศนาอันมีในอนานุสา สูตรว่ากังแห่งสติปัฏฐานาสังยุตในมหาวลาวากังสังยุตตานิกายอันพระอรหันตาเจ้าตั้งหลายห้าร้อยพระองค์มีพระมหา กัสสปะเถรเจ้าเป็นประธานเมื่อกันตามปฏิภาสปมาสังกายนาธรรมวตีวันนั้นแลพันติภกวา กาสัมปะเถรเจ้าข้าแต่พระมหากัสสปะเถรเจ้าในกาลบัดนี้ผู้ข้ามีชื่ออานันทาจักได้สำแดงวิสัญจนาใน สติปัฏฐานสูตรอันผู้ข้าหากได้สดับรับฟังมาดังนี้อัฏฐกาลสมัยเยยังมีสมัยยะกาละคาบหนึ่งพระพุทธเจ้าสัพพัญโย พระพุทธเจ้ายัง พงสันทิตสำราญอยู่ในป่าเจตวันอารามอันเป็นอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกสมหาเศรษฐีเหินสร้างถวายเป็นตานเหือ หากมีที่กาจิมไก่เมืองสา วัตถีนครนาย ฐานที่นั่นสัทธาอันว่าสัมปัญโยพระพุทธเจ้าก็เหินเรียกมาหายังภิกขุละตั้งหลาย เฮือมาผสมจุ่มนมกันและตอนอากาวา ต้นแก้วสา ต้นแก้วพระตนแก้วทัสสะปนาตาญาณก็จึงตัดยังพระธรรมเทศนาดังนี้และอายังกายโยกาเยมนุสนาติเมภิกขเว โนราภิกขุต่างหลายอันว่าภิกขุอาตา อันหันแจงอา อาวกานะคือว่าความหูปัญญามีการหูแจ้งแน่แต่วิจา ก็การหูแจ้งยังแสงสว่างอาสวย อาแจ้งยังธรรมะตั้งหลายที่เฮาบังเคยได้ยินก่อนได้ฟังมาที่บ่ได้ ภากุฏบังเกิดแก่ตาทางกันตะแล้วว่าอันนั้นเป็นการมาพิจารณาหันกาย ไปในกายหันกายพิจารณาหาหันกายในกายอันเฮาควรจำเริญการพิจารณาหันกายในกายนี้อันนา เฮาตาทางกันตาหากจำเริญมาดีดีแลดูกราภิกขุตั้งหลาย จักขุคือการหันแจงญาณนะคือความหูว่าปัญญามีการหูแจ้งแต่แต่แลวิสามีการ คือหูแจ้งยังแสงสว่างยังทำตั้งหลายที่เฮาบ่เคยได้ยินได้ฟังมาก็ได้ปรากฏแก่ พระตถาคตาแล้วอันนั้นเป็นการพิจารณาหันเวทนาในเวทนาตั้งหลายการมาพิจารณาหันเต เวทนาในเวทนาตั้งหลายอันเอาหากควรดีและจำเริญคือการ พิจารณาหันเวทนาในเวทนาตั้งหลายอันผ่านตานทางกันตาหากได้จำเริญมาแล้วดูกาลาภิกขุตั้งหลายจักขุการหัน แก้ญาณการหูปัญญาความหูแจ้งแต่วิสัชนาความหูแจ้งแห่งแสงสว่างในธรรมตั้งหลายที่เฮาตถาคตะได้เกย บ่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่กาละเมื่อก่อนก็ได้ปรากฏบังเกิดขึ้นแก่เฮาและอันนี้เป็นการมาพิจารณาจิตใจการที่มาพิจารณาหันจิตในจิตนั้นอันเฮาควรจำเริญการพิจารณาหันจิตในจิตนี้เฮาตถาคตะหากได้จำเริญ มาดีแล้วและดูกาลาภิกขุต่างลายจักขุการหันแจงญาณการหูแจงปัญญาการหูแน่แต่วิชา การหูแจ้งยังแสงสว่างแจ้งในธรรมตั้งหลายที่เฮาบอกเคยได้ยินก็ฟังมาก็ได้ปรากฏแก่ เกิดขึ้นในแก่เฮาอันนี้เป็นการพิจารณาหันธรรมในธรรมการพิจารณา หันธรรมในธรรมทั้งหลายและเฮาควรจำเริญการพิจารณาหันธรรมในธรรมทั้งหลายเฮาจำเริญ แล้วดังนี้ได้วิสัชนายัง เรื่องในอนา อานานุสาสูตรสุตตังก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และลำดับธรรมแต่นั้นจากสำแดงวิสัชนายังวิกา วิลากสูตรอาและวิลา อันท่านนั่นสูตรต่อไปไปนาในกาละเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าแห่งเราได้สถิตอยู่ในเจตวนอารามอันเป็นอารามของนายอนาถปิณฑิกสมหาเศรษฐีหากได้ สร้างถวายให้เป็นทานแก่พระพุทธเจ้าอันมีจิตใจเมื่อสาวัตถีราชธานีวันนาก็มีและในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็เฮกา เรียกร้องมายังภิกขุต่างหลายพระพุทธเจ้าก่อนตันพระธรรมเทศนาวัจจตาโลเมภิกขเวสติปัฏฐาน วาติอาวิตาหากวหุลิกตา ดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุต่างหลายอันว่าสติปัฏฐานตั้งสี่ประการฝูงนี้กันว่าภิกขุต่างหลาย จำเริญก็ตามเหือใดบักหนักเตียนย่อมเป็นไปได้ เพื่อการเบื่อหน่ายเพื่อคลายออกเสียยังการกำนัด เพื่อการดับเสียงเพื่อการ ระงับเพื่อการรู้เพื่อและอันยิ่งเพื่อการตรัสรู้และเพื่อเหินนิพพานะพระนิพพานสิ่งเดียวละอาว่าอันสติปัฏฐานตั้งสี่สันใดแห่งอันใดดูกราภิกขุตั้งหลาย ภิกขุอันอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ลาหาเตียนย่อมมาพิจารณาหันกายในกายอยู่หนึ่งพิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่หนึ่ง พิจารณาหันจิตในจิตอยู่หนึ่งพิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่หนึ่งมีความเพียรมีสติสัพพสากำจัด อาตัดเสียยังอาอาภิชาและเวโตมนัสสาในโลกนี้เดือเสียดี เสียได้ดูกาลาภิกขุตั้งหลายเจอันวาสติปัฏฐานตังสี่ประการฝูงนี้อันภิกขุ หากจำเริญกระตามเมื่อแล้วเตียนย่อมเป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายเพื่อ ละอาคาขายความมายังความกำหนัดหูแจงอาเพื่อการดับเสียงสุดเพื่อการละงับเพื่อการ หัวแจ้งเพื่อการตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานเจ้าสิ่งเดียวและที่นั้นพระพุทธเจ้าก่อนเทศนา เป็นคาถาต่อไปไปนาว่าเอยังสังโก เกสา ลาโลติอาภิกขเวจันตาโลสติปัฏฐานา วิลาโท ดังนี้เป็นต้นภิกขเวดุลาภิกขุตังลายอันว่าสติสปัฏฐานตังสี่ประการนี้อันภิกขุฝูงใดฝูงหนึ่ง ได้บอบอพาลบแล้วก็ อริยมรรคกาตังแปดประการที่ยังกะตามเหอสัตว์ตังหลายได้ถึงการเสี่ยงไปแห่งป่าตุกอาอันจอบชื่อว่าภิกขุฝูงนั้นบ่ได้พาลบเอาแล้วสติปัฏฐานตังสี่ประการนี้อันภิกขุ อาหมู่ใด หมู่หนึ่งหากพา ลบเอาแล้วอริยมรรคเมีย องค์แปดประการเตียนยอมกระทำเออแก่สัตว์ต่างหลายเสียงทุกขโศกโสดาทุกขะโดยจอบชื่อว่าสติตาชื่อว่าภิกขุต่างหลายหมู่นั้นพาลบแล้ว อันว่าสติปัฏฐานตั้งสี่ประการนั้นเป็นสันใดดูกาลาภิกขุตั้งหลายภิกขุในพระธรรมวินัยนี้มาพิจารณาหันกายในกายมาพิจารณาหันจิต เวทนาในเวทนามาพิจารณาหันจิตในจิตหนึ่งพิจารณาหันธรรมในธรรมหนึ่งเตียนย่อมกำจัดตัดเสียยังอาอาภิชาและโตมนัสสาในโลกนี้เสียใดดูกาลาภิกขุตั้งหลาย อันว่าสติปัฏฐานตั้งสี่ประการฝูงนั้นคือว่าภิกขุหมู่ใดหมู่หนึ่งบ่พาลบอ่านแล้วแล้วอริยมรรคมีองค์แปดประการที่กระทำยังสัตว์ตั้งหลาย เฮือปนจากทุกข์โดยชอบและเตี้ยก่อชื่อว่าภิกขุเหล่านั้นบ่พาลบแล้วแล้วสติปัฏฐานตั้งสี่ประการอานะที่ภิกขุหมู่ใดหมู่หนึ่งหากพาลบเอาแล้วอริยมรรคองค์แปดประการ ที่การทำยังสัตว์ถึงการเสียงตุกโดยชอบชื่อว่าภิกขุหมู่นั้นหากผ่านลบอานาแล้วแลเสียงเนื้อความในอริยมรรคสูตร วิลาตถสูตรก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และนาลำดับตัดแต่นี้ไปไปนาจักสำแดงวิสัชนาในภาวนาสูตรว่ายังเมนาย สมัยกาละครับหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสนาเรียกหามายังภิกขุตั้งหลายมาแล้วก็จึงสำแดงยังพระธรรมเทศนาว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลาย อันว่าสติปัฏฐานตั้งสี่ประการฝูงนี้อันภิกขุหากได้ก็ตำจำเริญเฮอดีแล้วเลีย นาเตียนย่อมก็ได้พ้นจากวง โอฆาสงสารได้ถึงฝั่งกาละอาณาปนิพพานเจ้าก็สงสัย แต่และอันว่าสติปัฏฐานตั้งสี่ประการฝูงนานสันใดคือว่าภิกขุในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมพิจารณาในกายหนึ่งพิจารณาหันเตเวทนาหนึ่งพิจารณาหันจิตในจิตหนึ่งพิจารณาหันธรรมในธรรมหนึ่งมีความเปลี่ยนมีสติ สัพพะสะกำจัดตัดเสียยังอาภิชาและโตมนัสสะในโลกนี้และเสียใดดูกาลาภิกขุตั้งหลายสติปัฏฐานสี่ประการฝูงนั้นอันมีภิกขุหากกระทำจำเริญเดิมานั่นแหละเตียนย่อมเพื่อได้พ้นจากโอคะสงสารถึง ฟังกำลังหา กรรมนั้นหลังนักคือว่านิพพานบ่อยากจะและได้สำแดงวิสัชนายังภาวนาสูตรก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้แหละทัดแต่นี้จักสำแดงวิสัชนาสติ สู้ต่อไปไปนาว่ายังมีแถมในสมัยกาละคาบหนึ่งภาวะภกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าก็ได้เรียกร้องมายังสาภิกขุต่างหลายให้มาพร้อมกันและพระพุทธเจ้าจึง จึงสำแดงพระธรรมเทศนาเป็นคาถาว่าสโตภิกขเวภิกขุอาวิหา เลยะอาสปาจาโน ดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายภิกขุเปิงกวนอยู่ เป็นผู้มีสติสัพพะสะอยู่ก็อย่าได้ขาดแด่เตอะอันนี้หากเป็นกรรมสั่งสอนแห่งพันตันทาการตาแต่ก่อนตั้งหลาย โดยหากเหตุฉันใดเหล่านั้นก็ได้ชื่อว่าภิกขุเป็นผู้มีสติตั้งมั่นคือว่าภิกขุในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมมาพิจารณาหันกายในกายอยู่หนึ่งมาพิจารณาหันเวทนา เวทนาอยู่หนึ่งพิจารณาหันจิตในจิตหนึ่งพิจารณาหันธรรมมาในธรรมหนึ่งมีความเพียรมีสติสัมปัญญากำจัดตันเสียยังอภิชฌาและโตมนัสสา ในโลกนี้ก็ได้ดูกราภิกขุทั้งหลาย อันนี้แหละ ภิกขุจึงจะกล่าวไปว่าเป็นผู้มีสติและดูกาลาภิกขุทั้งหลายอา ก็อันใดเล่าจริง จากเรียกว่าสติอภิกขุเป็นผู้มีสัพพะสะนั้นคือว่ากเวทนาอันภิกขุนี้ อันภิกขุที่อยู่ในธรรมวินัยเนเตียนย่อมมาหูแจ้งและเตียว่าตา เตียนย่อมพา กดเกิดขึ้นเวทนาที่หูแจ้งแน่แต่และย่อมปรากฏอยู่ย่อมมีการดับสูญ วิตกาและปัญญาอันภิกขุหากมาหูแจ้งแต่และเตียนย่อมปรากฏเกิดขึ้นมี วิตกาและปัญญาหูที่แจ้งและเตียนย่อมปรากฏขึ้นอยู่เตียนย่อมมีการดับสูญดังนี้และภิกขเว ภิกขุจึงจักได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสัพพะสะและดูกาลาภิกขุต่างลายอันภิกขุเปิงหูอยู่ อามีสติสัมผัสสะแห่งอาเดตอันนั้นเป็นคำสอนแห่งอาต้านตั้งหลายก็ได้สติ อวิสัจจนา ยังสติสูตรก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้แลที่นี้จักสำแดงวิสัชนายังอุ อาตาตละสูตรอานาสืบต่อไปไปนาวา สัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เรียกมายังภิกขุอาตังลายมาแล้วจึงสำแดงพระธรรมเทศนาว่าภิกขเวดุลาภิกขุตังลายสติปัฏฐานตังสี่ประการคือว่า ภิกขุอันบวชในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมมาพิจารณาหันกายในกายอยู่หนึ่งมาพิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่หนึ่งมาพิจารณาหันจิตในจิตอยู่หนึ่งมาพิจารณา หันธรรมในธรรมอยู่หนึ่งมีความเปลี่ยนมีสติสัมปัสสะกำจัดเสียยังอภิชฌาและโตมนัสสะในโลกนี้เสียได้และสติปัฏฐานตั้งสี่ประการนี้และดูกลาภิกขุตั้งหลายเพราะการที่ภิกขุได้สัมมาจำเริญกระตามมือมากนักและยังสติปัฏฐานธรรมตั้งสี่ประการนี้และเตียนย่อมจากการยังพละพาสองประการประการหนึ่งคือว่าจักได้ถึงยังอรหันตผละในปัจจุบันนะ นี้หนึ่งและเมื่อ ยังมี อุปาทานะยังเหลืออยู่เตียงว่าจักได้ถึงพระอาอนาคา ผละหนึ่งและตามดังนี้ได้วิสัชนากรรมมาสำแดงยังอาอุณาตละสูตรก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และลำดับท่านแต่นี้จังวิสัชนาสำแดงยังศาสตร์ สันทสูตรแต่ ปริอาน ญาณสูตรอาต่อไปไปนาวาสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก่อนได้เทศนาธรรมแก่ภิกขุอาตังลายตามดังบาลีวาจา ตาโลเทเมภิกขเวสติปัฏฐานะดังนี้เป็นต้นว่าภิกขุเวภิกขเวตุลาภิกขุตังลาย สติปัฏฐานธรรมตั้งสี่ประการก็ว่าภิกขุในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมมีมาพิจารณาหันกายในกายอยู่หนึ่งพิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่หนึ่ง มาพิจารณาหันจิตในจิตอยู่หนึ่งเมื่อพิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่หนึ่งมีความเพียรมีสติสัพพะสากำจัดตัดเสียยังอภิชฌาและโทมนัสสะในโลกนี้เสียได้และในเมื่อภิกขุมาพิจารณาหันกายในกายอยู่พิจารณาหันเวทนาใน หันในเวทนาอยู่พิจารณาหันจิตในจิตอยู่พิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่ต้านเตียนต้านนาเตียนย่อมละเสียยังอาการจอบสู่เปิงใจยังอากายเวทนาจิตและธรรมตั้งหลายและกระทำยังอมตะนิพพานหือแจ้งเพื่อการจอบสู้เปิงใจนั้นนาเตอโดยพาดูกลาภิกขุทั้งหลายสติปัฏฐานธรรมตั้งสี่ประการตามได้สำแดงมาแล้วและคือว่า ภิกขุในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมมาพิจารณาหันกายในกายอยู่หนึ่งพิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่หนึ่งพิจารณาหันจิตในจิตอยู่หนึ่งพิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่หนึ่งมีความเปียรนามีสติสัมปัญญากำจัดเสียยังอภิชฌาและโทมนัสสะในโลกนี้ เสียได้เมื่อมาพิจารณาหันกายในกายอยู่พิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่พิจารณาหันจิตในจิตอยู่พิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่กายก็ดี เวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดี ทำแล้วมาอมตะนิพพานคือว่า ท่านทั้งหลายหากได้ ก็ตามเมื่อแจ้งและดังนี้ได้ วิสัชนาสำแดงใน สันธาสูตรและก็มามีอา ปริปญาณสูตรก็มีโดยภาการดังกล่าวมานี้และนาลำดานท่านแต่นี้จากสำแดงวิสัชนายังภาวนาสูตัง และวิอาสา วิภังกสูตรต่อไปแถมไปหน้าวามพระพุทธเจ้าได้ตรัสสำแดงยังพระธรรมเทศนายัง ภิกขุทั้งหลายว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายตถาคตเจ้าสำแดงยังการจำเนินยังอติปฐานตั้งสี่ประการท่านทั้งหลายจงตั้งโสตาภา สาธุดาฟังแด่เตอการจำเลื่อนใน กายอยู่พิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่พิจารณาหันจิตในจิตอยู่มาพิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่มีความเพียร มีสติสัมปชัญญะกำจัดเสียยังอภิชฌาและโทมนัสสะในโลกนี้เสียใดและที่นั้นได้กระทำจำเริญสติปัฏฐานตั้งสี่ประการ โดกาลาภิกขุทั้งหลายตถาคตาจากาสำแดง ยังการจำเริญสติปัฏฐานและปฏิปทาตา อาตังจำเริญถึงยังสติปัฏฐานแก่สู่ท่านตั้งหลายท่านตั้งหลายจุงตั้งพาใจ ฟังก็ดีและเตออันว่าสติปัฏฐานนั้นเป็นฉันใดดูกาลาภิกขุภิกขุผู้บวชอยู่ในพระธรรมวินัยนี้เตียนย่อมมุพิจารณาหันกาย ในกายอยู่มาพิจารณาหันเวทนาในเวทนาอยู่มาพิจารณา หันจิตในจิตอยู่พิจารณาหันธรรมในธรรมอยู่ผู้มีความเปลี่ยนมีสติสัมปชัญญะกำจัดเสียอย่าง อภิชฌาและโทมนัสสะในโลกนี้เสียใดและนี้เป็นสติปัฏฐานและดูกาลาภิกขุตั้งหลายการจำเริญสติปัฏฐานนั้นเป็นฉันใดดูกาลาภิกขุตั้งหลายภิกขุผู้บวชอยู่ในพระธรรมวินัยนี้มาพิจารณาหัน หายังสมุทัยอาสธรรมธรรมคือว่าการเกิดขึ้น ในกายเวทนาจิตและธรรมมาพิจารณาหัน วยธรรมมาธรรมที่การ เสื่อมมาถอยในกายเวทนาจิตและธรรมพิจารณา อาปาหันสมุตตะอาญะอาญะญะวยธรรมธรรมที่เกิดว่ามีแต่ตั้งการเกิดขึ้นและเสื่อมมาถอยในกายเวทนาและจิตธรรมมา มีความเปลี่ยนมีสติสัมปชัญญะกำจัดเสียยังอภิชฌาและโทมนัสสะในโลกเสียได้ อันนี้เป็นชื่อว่าจำเริญยังสติปัฏฐานดูกาลาภิกขุทั้งหลายอันว่าสติป ปฏิปทา ยังดังนี้ปฏิบัติถือถึงการจำเริญยังสติปัฏฐานเป็นชั้นใดและอายิมักอริยมรรคแปดประการนั้นแลอันว่าอริยมรรคตั้งแปดประการนี้ก็ได้แก่สปา สมาธิที่อาการหันนะสิ่งที่ชอบสัมมาสังกัปโปการเกิด กะนิ่งในใจอันชอบสัมมาวาจาการกล่าวว่าจากล่าววาจาอันชอบสัมมากัมมันตา กรรมนะก็ตามการงานชอบสัมมาชีโวหาลัก เลี้ยงชีวิตอันชอบสัมมาวายาโมก็ตามความเปลี่ยนชอบสัมมาสติการละนึกเกิดในใจชอบสัมมา สมาธิการตั้งใจชอบอยู่ นี่แหละอันนี้พระตถาคตาเฮาตถาปฏิปทาการปฏิบัติได้ถึงยังการจำเริญสติปัฏฐานเสียงเนื้อความแห่ง ภาวนาสูตรและวิสัชนาสูตรดังนาได้วิสัชนายังธรรมเทศนายังอามานะนุสุตังวะกังแห่งสติปัฏฐานสูตรอันมีในมหาวาละวะกังสังยุตตนิกายก็บังคมสมเลสเด